คนวัย 50 ขึ้น ต้องคุ้นเคยกับทรงนาฬิกาตัวนี้แน่นอนครับผม ทำไมพี่พูดอย่างนั้น ตัวนี้เนี่ยเป็น SEIKO รุ่นพิเศษนะครับ ครบรอบ 55 ปีในการผลิต SEIKO Five ขึ้นมา ตัวทรงแบบนี้คือพี่เคยเห็นตั้งแต่สมัยพี่ยังกระเปียกอะตอนนั้นปีนี้พี่จะ 50แล้วนะ ตอนนั้นตัวพี่กระเปียกกระเปียกพี่เห็นมันอยู่ในลังซ่อมที่เขามาซ่อมนาฬิกาคุณพ่อกับช่างที่ร้านเนี่ยสมัยก่อนตอนอยู่ดาวคะนองเนี่ยก็จะมีวังกองเก้งละเกะละกะเนี่ยจะมีทรงนี้อยู่ในนั้นด้วยที่เขามาซ่อมกันนะครับผม เพราะฉะนั้นมั่นใจครับเกิน 50 เคยเห็นแน่นอนนะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงทำไมถึงวันนี้เอามาให้ดูเพราะมันเป็น limited edition เรียกว่า limited ก็คงไม่เชิงนะเป็น special edition ดีกว่านะครับผลิตจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม เนี่ยทรงมานี่แบบเหมือนแบบสมัยก่อนเลยอะนะ คือทรงแบบเนี่ยไอเนี่ยโทษนะไอตรงไอวงข้างในเนี่ยเห็นไหมฮะที่เป็นริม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 เส้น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 เนี่ยคือสมัยก่อนนะกาหน้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นหน้าตาแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไอทรงกระดองเนี่ยกระดองแบบเนี้ยโค้งๆเล็กๆเนี่ย นะครับเนี่ยทรงยอดนิยมสมัยก่อนโบราณเลยแหละครับถ้าเกิดคนรุ่นพ่อเนี่ยต้องเคยเห็นนะแน่นอนนะสมัยนั้นนะครับ SEIKO รุ่นพ่อพี่อ่ะ เขาว่าตอนนั้นประมาณสัก400 บาทมั้งตัวหนึ่งนะตอนนั้น300-400 บาทตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วล่ะเป็นหมื่นแล้วเนาะมันขึ้นตาม เงินเฟ้ออะไรต่อมีอะไรนะเนี่ย ตัวนี้ทำออกมาเป็นที่ระลึกนะครับผมขนาดไม่ใหญ่นะครับเป็น boy size เขาเรียกว่า boy size เริ่มจะใกล้มาเป็นไซส์มาตรฐานคือขนาดประมาณ 39.5 มิลก็คือเกือบจะ4เซนแล้ว39ไปปลายเกือบ4เซนนะคือเหมาะกับผู้ชายทั่วๆไปแหละกับผู้ชายที่แบบข้อมือไม่ได้ใหญ่มากหรือคนที่อยากจะแบบโหยหาอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทรงแบบในกระโบราณนะขอบตรงนี้หมุนได้นะฮะดีอย่างนึงคือมันไม่กึกกึกนะมันลื่นๆคือไม่ใช่ไม่ลื่นมันไหลเรียกว่ามันไหลมันไหลภาษาในการเขาเรียกมันไหลเนี่ยมันไม่มีกึกกึกถ้าบางรุ่นมันจะกึกกึกพวกในการดำน้ำไม่ได้ไหลนะ ปั๊บ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือพรายน้ำตัวนี้ให้มาดีนะคือพรายน้ำเนี่ยเวลามันอยู่ในที่มืดนะครับคือหลังจากโดนแสงสว่างเวลามันสว่างพอเข้าที่มืดเนี่ยตรงนี้สว่างนะไอ้ตรงช่องเวลาเนี่ยตรงเนี้ย12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขึ้นหมดเข็มสั้นเข็มยาวขึ้นหมดคือเวลาขึ้นมานี่ขึ้นมาทั้งแผงเลยนะ ยกเว้นตรงกลางระบัดไม่เกี่ยวนะเนี่ยขึ้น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 มาหมดมันเหมือนพุ่งออกมาเลยเคย test แล้วโอ้สว่างมากเลยนะครับ แล้วก็เข็มวินาทีนี่เหมือนนาฬิกาโบราณเลยเนี่ยเป็นสีแดงแล้วไอ้หมุดเนี่ยนี่ก็สว่างนะกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นคนชอบนาฬิกาทรงโบราณนี่ตัวนี้ต้องเก็บเลยนะครับเนี่ยตรงฟอนต์นี่ฟอนต์คำว่าสปอร์ตนี่ก็ทรงแบบฟอนต์แบบเหมือนสมัยก่อนนะเป็นสีฟ้าเข้าใจออกแบบนะคือมันจะได้ครบโทนสีไงขาวดำแดงฟ้าครบ 3-4 สีเลยนะเนี่ย มะยมโทษทีมะยมหลบอยู่ตำแหน่งเลข4นะครับนี่ทำเหมือนสมัยก่อนแล้วเนี่ยไม่ใส่โลโก้เลยนะทำเกลี้ยงๆเลยเนี่ยขอบเป็นเงานะ ลายสายนี่โอ้โหคือจะจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรสมัยพ่อพี่เคยบอกก็ลายแบบนี้เขาเรียกลายสายอะไรนะจำไม่ได้แล้วโทษทีพอดีพ่อเสียละ นะแบบนี้ลายแบบนี้ก็คือตัดสายเหมือนปกติแหละครับแต่ว่ามันเป็นลายแบบนี้สมัยโบราณก็จะเป็นนาฬิกาลายแบบนี้นะมันไม่ได้ยืดนะมันเป็นสายแบบตัดธรรมดาแต่มันดูบางคนนึกเป็นสายที่ยืดได้ไม่ใช่นะ ปุ่มอันนี้สลักออกมานี่ ฝาหลังเป็นแบบเต็มแบบโหเหมือนไอ้นี่เลยล่ะเหมือนนาฬิกา <laughs> SEIKO สมัยเมื่อ 30-40 ปีก่อนเลยเนี่ยแบบนี้เลยอ่ะคือไอ้รุ่นใหม่ๆมันจะเป็นฝานี่ใช่ไหมล่ะแล้วรุ่นธรรมดาก็จะเป็นแบบฝาเปลือยนี่อันนี้มาเต็มๆเลยฮะ เป็นฝาเกลียวนะตรงร่องเกลียวค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะตรงนี้มันเกลียวดูใหญ่กว่ารุ่นปกตินิดนึงนะ เวลาจะงัดออกมาคงต้องใช้เครื่องมือเฉพาะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นะครับผมเนี่ยมีเขียนไว้โอเคมีเลขกำกับไว้ด้วยว่าเลยที่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวดูบนข้อมือพี่นิดนึงนะครับพี่ว่าเหมาะคนข้อมือทั่วๆไปแหละแต่มือพี่เล็กนะแต่มือพี่เล็กพี่ยังใส่ได้เห็นไหม เนี่ยมันดูคลาสสิกโบราณอ่ะถ้าชอบแบบเก็บถ้าอยากเก็บในการแบบโบราณโบราณดูตัวนี้ด้วยนะแนะนำนะครับคือถ้าหมดแล้วไม่มีเข้ามานะครับก็หมดกันไปนะครับผมคือทรงแบบนี้มันเป็น เขาเรียกไงเดีย ทรงแบบทรงเต่าทรงตะภาพอะไรนี้แต่มันเป็นตัวเล็กไงนะ แต่พี่ว่ามันสวยที่หน้านี่แหละที่เมื่อกี้บอกไปมันสวยที่หน้าปัดนี่แหละนะ โอเคเป็นนาฬิกาลืมบอกไปเป็นนาฬิกา automatic นะครับคือไม่ได้ใช้ถ่านในการเขย่านะครับแต่ตัวนี้มันไขลานได้ด้วยนะครับผม กันน้ำเท่าไหร่เอ่ย10 บาร์100 เมตร24 G วิล สมัยพ่อพี่เขาบอกตอนนั้นนะตอนนี้พ่อยังอยู่พ่อบอกว่า jewel ก็คือทับทิมนะครับคือพี่ยังไม่ได้เป็นช่างซ่อมนะบอกก่อนคือไม่ได้เป็นคนเคยซ่อมพ่อเคยสอนนะแต่ไม่เอาถ่านนะบอกเลยคือทับทิมพ่อบอกว่ายิ่งมีมากเนี่ยมันจะช่วยในการหล่อลื่นทำให้แกนใหญ่อะไรเนี่ยมันเดินดีขึ้นนะครับสังเกตในการสวิตช์เนี่ยตัว jewel มันจะเยอะนะครับผมนะครับอันนี้มัน24ก็คือตามมาตรฐานนะครับผม โอเค ประมาณนี้แหละนะครับผมก็เลยเอาตัวจริงมาให้ดูกันนะครับผมสนใจยังไงนะครับผมแวะมาดูตัวจริงที่ร้านได้นะครับที่ร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าอยู่ข้างในซอยบรม19ปิ่นเกล้ากรุงเทพนะครับผม ถ้าไม่สะดวกนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับทางออนไลน์ทางไลน์นะครับโทรมาก็ได้ add LINE มาหรือว่า add จากเบอร์โทรได้ถ้าไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับผม เหมาะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสมนาฬิกานะครับหรือชอบความคลาสสิกคือถ้าเห็นตัวจริงต้องชอบมากพี่แนะนำเลยนะครับดูขอบด้วย โอเคเดี๋ยวลืมบอกไปกล่องเขาจะให้กล่องพิเศษนะเพราะมันเป็นนาฬิกาที่ระลึกนะ SEIKO Five Sport จะมีคู่มือเป็นประกันอยู่ในส่วนของข้างในอีกทีนะพี่ไม่ได้เอาออกมานะประมาณนี้นะครับผม อ่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะครับหานาฬิกาดีๆอย่าลืมนึกถึงร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ